สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมน X นั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือ Ultra Hero ห้าร้อย Ultraman X Xanadium Kousen Ver หรือก็คือ Ultraman X ในเวอร์ชั่นลำแสง Xanadium นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะวางขายในรูปแบบของกาชาปองนะครับ จากชุด Ultra Hero and Ultra Kaiju ห้าร้อย ชุดที่สองนะครับผม ประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ แบบนะครับในชุดนี้นั่นก็คือ Ultraman Joneus Anime Ver นะครับ อุลตร้าแมน X เวอร์ชันลำแสงซานาเดียมนะครับผม เซตตอนรุ่นที่สองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Alien Bado นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ซื้อเป็นมือสองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีตัวของใบปิดแล้วก็ตัวไข่กระชับปองมานะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ มาครับผม มาเริ่มดูจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยทุกคนสังเกตดูนะมันจะเป็นแบบตัว X เลยนะครับ ตรงหน้าอก นี่คือแบบสวยจริงๆนะครับผม ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง ด้านหลังนะครับ ด้านบน ใต้เท้า นี่ในส่วนของใต้เท้าก็จะมีตัวลายทรายหรือสติกเกอร์เอาไว้เล่นกับ ดี เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ โอ้โห คือทุกคนสวยมากนะครับ เนี่ยรายละเอียด detail ใกล้ๆ นี่คือแบบเขาปั้นมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนี่ยคือแบบอารมณ์ตัวพิเศษเลยนะตัวนี้ เพราะว่าเนี่ยทุกคนมันมีความเคลียร์ใสนะครับ แบบเหมือนตัวพิเศษเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าอก นี่ โอ้โห ตรงหน้าอกคือเท่มาก มันเป็นแบบตัว X เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห กากบาทเท่สุดๆนะ แขนเนี่ยเขาสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็เอวก็ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันเลย นี่ โอ้ แต่พอเอามือลงแล้ว อุลตร้าแมน X เรากลายเป็นคนเรียบร้อยเลยนะครับ ดูดิ เอามือประสานไว้ข้างหน้า โอ้โห เรียบร้อยเลย เอาขึ้นเป็นท่ารับดาบซามูไรก็ได้นะครับ <laughs> นี่ โอ้ เอาไปแบบเล่นได้หลายอย่างนะ แต่หลักๆก็คือเป็นท่าปล่อยแสงของอุลตร้าแมน X นะครับ นี่ลำแสงซานาเดียม เป็นกากบาทนะ นี่ โอ้โห สวยจริงนะครับผมเนี่ย ชอบมากเลยที่ทำเป็นรูปตัว X ตรงนี้นะครับ นี่เขาลงสีเงินมานะให้มันเป็นตัว X คือเนื้อซอฟต์มันจะเป็นสีฟ้าใสๆนะครับ นี่เลย โอ้โห สวยครับสวย อ่ะ เดี๋ยวลองเอาตัว อุลตร้าแมน X ปกติมาเทียบดูนะครับ นี่เราจะสังเกตได้ว่าขนาดมันต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือตัวกาชาปองเนี่ยจะมีความสูงกว่านิดนึงนะ แล้วก็ผมชอบตรงนี้มากเลยที่เขาแบบปั้นใหม่ทั้งตัวเลยนะครับ เนี่ยไม่ใช่การย้อมแมวนะทุกคนดู งานปั้นรายละเอียด detail มันจะมีความต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ตัวกาชาปองเนี่ยมันจะมีแบบความยืดๆยาวๆกว่านะ อ่า ก็คือแบบตัวปกติมันดูสมส่วนกว่านั่นแหละ <laughs> นี่ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลัง ต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูใกล้ๆ นี่ให้ดูใกล้ๆกันเลย เอามือลองหน่อยสิ นี่ อุลตร้าแมน X นะครับ สีปกติและสีพิเศษ สวยมาก มีความต่างกันนะครับผมในส่วนของ detail นะ อ่ะ นั้นเดี๋ยวเราลองเอาตัว อุลตร้าแมน X ตัวนี้ไปส่องไฟกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย มาแล้วนะครับผมกับการส่องไฟของเรานะครับ นี่ทุกคนคือแบบดูนี่ทุกคนตรงหน้าอกเป็นแบบรูปตัว X เลยนะครับ นี่แสงลอดมาเป็นตัว X คือเท่มากๆนะ ในส่วนของแขนนี่ก็โปร่งใสนะครับ แสงมันก็เลยผ่านมาได้ คือถ้าตรงตาใสด้วยนะ คือมันจะดีมากนะครับผม แต่แค่นี้ก็สวยแล้วล่ะนะครับ นะ ในส่วนของตาเขาลงสีทึบมาแสงมันเลยลอดมาไม่ได้นะครับ โอ้คือแบบชอบตรงที่เขาทำเป็นตัว X มากตรงหน้าอกเนี่ย อารมณ์แบบปล่อยแสงสุดๆนะครับเนี่ย โอ้โห คือแบบปล่อยแสงเข้าจอเลยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ โอ้โห คือ งามแท้นะครับผมเนี่ย detail สวยนะครับ สวย โอเค นั้นเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นกับตัว X Devicer กันดีกว่านะครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไป
ウルトラマン X とユナイトします。X ユナイテッド。
อ่ะครับ สำหรับเสียงที่สแกนได้ออกมานะครับ ก็จะเป็นเสียง Ultraman X ปกติเลยนะครับผม ไม่ได้มีเสียงพิเศษอะไรนะ ก็คือเหมือนเอาตัวปกติมาสแกนนั่นแหละนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆของซอฟต์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไปดูกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดลอุลตร้าแมน X เวอร์ชันลำแสงซานาเดียมนะครับ โดยรวมตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ คือเป็นอุลตร้าแมน X ในเวอร์ชันที่แบบกำลังทำท่าปล่อยแสงซานาเดียมอ่ะ ทำแขนเป็นรูปตัว X คือเท่มากๆนะครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายเก็บซอฟต์ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วหรือเป็นแฟนอุลตร้าแมน X เนี่ยไม่ควรพลาดกับตัวนี้เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย